ไอ้นโยบายอย่างเช่น นะ 3,000 บาท
ค่ะ
เงินผู้สูงวัยนี่นะ มันต้องใช้งบเท่าไหร่ ต้องใช้งบ 500,000 กว่าล้าน 500,000 กว่าล้านต่อปีนะแล้วทำทุกปีก็ทุกปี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  ส่วนเงินดิจิทัลของเพื่อไทยก็ 500,000 กว่าล้าน
500,000 ล้าน
แล้วจะเอาเงินจากไหน แล้วกลุ่มคนที่เชียร์พรรคก้าวไกล
ค่ะ
ก็ด้อยค่า Top News
อืม
โอ้โหนี่นำเสนอข้อมูลไม่เป็นจริง แล้วกลุ่มนั้นก็เฮโลทำได้แน่นอน
เออ
ได้กลิ่นความเจริญ
เชียร์กันใหญ่เลย ค่ะ
แล้ววันนี้ฮะ ในเพจหนึ่งชื่อว่าเพจตุ๊สรีวิว วันนี้เนี่ยกล่าวหา Top News แล้วเป็นการกล่าวหาแบบรุนแรงด้วย แล้วมันมีผลกระทบต่อส่วนรวมเราจึงต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาปกติไม่อยากจะหยิบขึ้นมาเลยฮะ
อืม
นี่เพจตุ๊สรีวิวคนติดตามนี่เป็นแสนนะ
ค่ะ
ได้มีการโพสต์แบนเนอร์ เป็นแบนเนอร์ด้อยค่าคุณจารุณีสุขสวัสดิ์ แล้วก็เอามาเปรียบกับนายวิโรจน์พรรคก้าวไกล นะ เดี๋ยวดูแบนเนอร์เขาก่อนนะ เปิ้ลจารุณีมอบกระเช้าให้กำลังใจลุงตู่ นะ รักชาติไม่ต้องการให้ต่างชาติเข้ามาไม่ใช่พอลืมตาขึ้นมาเราไม่รู้คือใครกันแน่ ส่วนตัวยืนยันไม่ต้องการไปเป็นทาสของสหรัฐหรือประเทศอื่น นี่คือถ้อยคำสำคัญที่คุณจารุณีให้สัมภาษณ์วันที่ไปที่พรรครวมไทยสร้างชาติ แต่เพจนี้โค้ดมาเอามาประกบกับวิโรจน์ เรื่องทาสอเมริกาเป็นเรื่องแต่งเมา มาเฟียจีนสีเทานี่สิเรื่องจริงอุปทานหมู่กลัวอเมริกาจะแทรกแซงแต่9 ปีดันปล่อยให้จีนเทามาแทรกซึม พูดเป็นสโลแกน
ค่ะ
แล้วจนถึงวันนี้เดี๋ยวคอยดูว่าไอ้จีนเทาที่พูดเนี่ยมันพวกใครเดี๋ยวคอยดูนะแล้วอย่าหยุดไปล่ะ
อืม ค่ะ
นะแล้วคำพูดที่โค้ดอยู่ด้านล่างของตุ๊สรีวิว คำแนะนำดีที่สุดเลิกดู Top News ดึงสติปัญญากลับมา แล้วเนื้อหาที่ตุ๊ดรีวิวโพสต์ทีนี้ฮะ
ค่ะ
รักชาติต้องเสพสื่อที่พัฒนาชาติก่อนเลยจ้า แกเชื่อเรา อย่างแรกที่ทุกครอบครัวต้องทำตอนนี้คือเลิกดู Top News คุณภาพชีวิตสติปัญญาและแนวทางการดำเนินชีวิตแกจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แกจะเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นแกจะอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง โลกที่รู้เท่าทันคนอื่น โลกที่ก้าวไปข้างหน้าและเข้าใจว่าปัจจุบันประเทศของเราสถานการณ์บ้านเมืองที่แท้จริงอยู่จุดใด ขอให้ทุกคนบอกคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องและคนรู้จักให้ระมัดระวังการเสพสื่อที่ปลุกปั่น แล้วสร้างความเข้าใจผิดให้กับคนในสังคมด้วยครับ รักชาติแต่เสพ Top News เลยพังพินาศ นี่คือข้อความที่แอดมินเพจตุ๊สรีวิวเนี่ยโพสต์ประกอบแบนเนอร์เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยให้ร้าย Top News อย่างรุนแรง เสพสื่อ Top News เลยพังพินาศ นะสร้างความเข้าใจผิดให้กับคนในสังคม นะอันนี้คือที่เขากล่าวหานะ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอย่างแรกก่อน ที่คุณจารุณีเนี่ยแสดงความรู้สึกว่าไม่อยาก นะ
เป็นทาสอเมริกา
ให้ประเทศต่างประเทศเข้ามาแกอุตส่าห์ไม่ระบุชื่อ
ค่ะ อืม
ประเทศอื่นด้วยนะประเทศต่างชาติเข้ามาแล้วส่วนตัวค่อยบอกว่าไม่อยากประเทศอเมริกาและประเทศอื่นๆทีนี้เนี่ยที่ไปกล่าวหาโดยเอาคำพูดของคุณวิโรจน์มา
ค่ะ อืม
เรื่องอเมริกาเนี่ยเป็นเรื่องแต่งนะ
อืม
ข้อมูลที่ Top News นำเสนอเนี่ยคืออะไร เราเอาข้อมูลจากสถานทูตและสถานกงสุลในประเทศไทย ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกาเรานำเสนอ ไม่ใช่อยู่ๆเรายกเมฆเหมือนเพจที่วันๆเนี่ยนั่งคิดวาทกรรมตัดต่อคำพูดไม่ใช่
อืม
แล้วเนื้อหาที่เรานำเสนอฮะ
ค่ะ
เราขีดเส้นใต้ให้เห็นเลยนะว่าแต่ละบรรทัดของยุทธศาสตร์เนี่ย นะพูดถึงยังไงจะลงทุนสถาบันประชาธิปไตยสื่อเสรีภาคประชาสังคมแล้วบางช่วงบอกว่าจะยกระดับบทบาทในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกมากกว่าที่เคยดำเนินการมาตั้งแต่หลังสงครามโลกตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
ผลประโยชน์สำคัญยิ่งของภูมิภาคของเราในภูมิภาคนี้แจ่มชัดมาก
โอ้โฮ
นะนี่คือท่าทีของสหรัฐ
ค่ะ
ที่เขาเนี่ยต้องการจะเข้ามามีบทบาท แล้วถามว่ามันไม่มีมูลเลยหรือ นะแล้วท่าทีของสหรัฐก่อนหน้านี้ คุณรู้หรือเปล่า ว่าเขาทำยังไงกับประเทศไทยบ้างคุณรู้ เพราะสหรัฐบอกว่าจะลงทุนในสื่อด้วย
อืม
ในภาคประชาสังคมด้วย
ค่ะ
แล้วสมาชิกสสสวสหรัฐนะได้มีการ ร่างข้อมตินะ เรียกร้องหรือแทรกแซงอันนี้ State Time Code ซึ่งเนื้อหาจริงเราเคยนำเสนอไปแล้วเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ค่ะ
นะ ว่าโจมตีสถาบันยังไง กดดันให้แก้112ยังไง แล้วทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่การพยายามเข้ามามีบทบาทของต่างชาติเหรอ แล้วถึงขนาดว่าที่นายกคุณพิธา นโยบายการต่างประเทศจะเปลี่ยนไป
ตามแนวทางนี้ด้วย
เราจะนำบทบาทของอาเซียนเป็นผู้นำกลับมาซึ่งเป็นแนวทางที่สหรัฐต้องการให้ทำนะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ที่บอกว่า Top News สร้างความเข้าใจผิดนะ ใครกันแน่สร้างความเข้าใจผิด ใครกันแน่ช่วยปล่อยข่าวเท็จด้วยวาทกรรมหลอกลวงในโลกออนไลน์ยกตัวอย่างเคสช่อพนิกาวานิช จำได้ไหม
ค่ะ
ที่ไปยืนเถียงกับลุงอะ
ที่โคราช
แล้วใช้วิธีแบบนี้เลยแบบที่ตุ๊ดรีวิวโพสต์นี่เลย เป็นวิธีการแบบที่ บูลลี่ด้อยค่า ถ้าบอกว่า Top News พูดเท็จอันไหนเท็จ นะที่เป็นข้อมูลเท็จนะ แล้วเนี่ยใครกันแน่ปล่อยข่าวเท็จอย่างเงี้ย ช่อพนิกาวานิชบอกว่าเนี่ย
ไปเผา
เผาพระบรมฉายาลักษณ์ไม่โดน112โดนเผาทรัพย์แต่ลุงคนนี้โต้ว่า โดนสิดูจากข่าว Top News แล้วช่อใช้วิธีอะไร นะโฮฮาป่าโฮ Top News เหรอเหมือนกันกับไอ้เพจตุ๊ดรีวิวนี่เลย คุณยังเคารพตัวเองอยู่ป่ะ คุณมีความเคารพคนอ่านของคุณหรือเปล่า คุณต้องใช้วิธีการแบบนี้ เลิกเสพสื่อที่ สร้างความเข้าใจผิดอย่างกรณีนี้ Top News เนี่ยพูดถูก คดี112เผาพระบรมฉายาลักษณ์โดนหลายคดีบางคดีศาลตัดสินแล้ว
ค่ะ
นี่ผมบอกว่าดูมาจาก Top News
โฮกันเลย
โอฮา ใช้วิธีแบบเดียวกันเลยครับ
ค่ะ
ด้อยค่า แต่ไม่มีปัญญาหาข้อเท็จจริงมาหักล้าง เพราะตัวเองเนี่ย นำเสนอข้อมูลเท็จ แล้วเพจนี้เป็นไหมเพจตุ๊ดรีวิว
อืม
อ่ะกลับมาดูเพจตุ๊ดรีวิว ก่อนหน้านี้เขาโพสต์อะไรก่อนที่จะโพสต์ด้อยค่า Top News
ค่ะ
หอมกลิ่นความเจริญของประเทศ กลิ่นที่ไม่เคยดมมา8 ปีเต็มหลังรัฐประหาร
นี่ 9 ปีด้วยนะ 9 ปีเต็ม
พื้นสีส้มนะ9 ปีเต็มหลังรัฐประหาร
อา ค่ะ
พื้นสีส้มด้วยนะ
อืม
ไม่ได้กลิ่นมาเลย9 ปี
ค่ะ
ไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้าสายใหม่ๆเลยช่วงที่ผ่านมา
ไม่เคยไปต่างจังหวัดเลยเหรอ
ฮะ
ค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอแล้วไอ้ที่บอกว่าหอมกลิ่นความเจริญทุกวันนี้ บางคนไปโพสต์รูปโครงการที่กำลังเสร็จเขาสร้างกันเมื่อวานนี้เหรอ เขาเสร็จกันมาหลายวันแล้วด้วยที่สำคัญน่ะหลายปีแล้วด้วยบางโครงการเนี่ย แล้วเพจนี้นำเสนอข้อมูลอย่างเงี้ยใครกันแน่สร้างความเข้าใจผิด ปลุกปั่นสร้างความเข้าใจผิดให้กับคนในสังคม แล้วคำพูดของเขาเลยนะแกจะเข้าใจโลกมากขึ้นอยู่ในโลกความเป็นจริงอยู่ในโลกที่รู้เท่าทันคนอื่นอยู่ในโลกที่ก้าวไปข้างหน้า
ค่ะ
ปัจจุบันประเทศเราสถานการณ์จริงอยู่จุดไหน ใครกันแน่ที่พาไปสู่ความเข้าใจผิด แล้วจนวันนี้มาหอมกลิ่นความเจริญในสิ่งที่เขาเกิดขึ้นมานานแล้ว
เออ
นะ แล้วถัดไปอีกนะ คือเห็นแล้วสมเพชอันนี้จริงๆพูดจริงๆแต่ถ้าไม่ประพาสพิง Top News ผมจะไม่พูดเลยนะ
ค่ะ
แล้วนี่อีกอันหนึ่งที่โพสต์ก่อนหน้านี้
อืม
ความน่ารักของทิมในฐานะเป็นผู้นำเขาหาผู้นำประเทศนะไม่ได้หาผัว
โถ โถ โถ
นะ
ค่ะ
ท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยผมจะเป็นนายกของท่านไม่ว่าจะกาหรือไม่กาผมจะรับใช้ท่าน speech อันน่าประทับใจของผู้นำที่มีวุฒิภาวะคุณไม่เคยได้ยินจริงๆหรือว่านายกที่พูดแบบนี้ คุณอภิสิทธิ์ก็เคยพูดพลเอกประยุทธ์ก็เคยพูด แต่เอามาปั่นไง ใครกันแน่กำลังสร้างภาพหลงขึ้นมาให้กับคนในสังคมผมถามหน่อย Top News หรือเพจคุณ ที่คุณมากล่าวหา Top News อย่างเงี้ยแล้วอีกอันหนึ่งที่เขาโพสต์เมื่อ2 วันที่แล้วนี่เองนำเสนอคลิป
ค่ะ
แฮชแท็กกกต.มีไว้ทำไมบัตรเลือกตั้งอยู่ในกองขยะกกต.มีไว้ทำไมกกต.ต้องติดคุกนี่นำเสนอนะ แล้วเรื่องนี้กกต.เนี่ยเขาชี้แจงแล้ว ในเพจกกต.แล้วไม่แก้ข่าวให้กกต.ก็เลย
ก็เปลี่ยนเรื่องใหม่ไปเลยค่ะ
ข่าวปลอมฮะ
ค่ะ
ข่าวการพบบัตรเลือกตั้งในกองขยะเป็นความเท็จ
อืม
นี่คือแบนเนอร์จากแฟนเพจของกกต.เนี่ย
อืม
ไม่ชี้แจงให้เขาเลยด้วย
แล้วกกต.
ผมถามว่าใครกันแน่สร้างความเข้าใจผิดให้กับคนในสังคม
ค่ะ
มึงหรือกู พูดกันตรงๆเนี่ย แล้วมาสาดโคลนใส่ สาดโคลนใส่ Top News นะฮะแล้วนอกจากนี้ ตุ๊ดรีวิวเนี่ยก่อนหน้านี้โพสต์ รักแฮชแท็กอุหฤทัย
อา
สง่างามมากพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็ quote คำพูดมาสวต้องจบได้แล้ว แล้วจนถึงวันนี้คุณอุหฤทัยเนี่ยเขาอธิบายความแล้วว่าอันนี้บิดเบือน
ไปตัดตอนค่ะ
แล้วสื่อที่นำเสนอแบบนี้บิดเบือน
ขอชี้แจงนะคะเพราะว่าวันนี้เห็นข่าว
ก่อนที่จะโพสต์คลิปนี้คุณอุหฤทัยโพสต์เฟซบุ๊กด้วย
ที่นี่เอนเตอร์เทนนะคะ
ค่ะ
โดยเอาข้อความที่ถูก
ก็ยังก๊อปปี้ข่าวแล้วก็เอาไปแปะไป
quote โดยสื่อบางสำนัก อันนี้เป็นมติชนออนไลน์คุณอุหฤทัยกากบาทเลย
ค่ะ
ที่บอกว่าสวต้องหยุดได้แล้วอะไรเนี่ยเป็นความเท็จ
อา ค่ะ
ไม่ใช่ในบริบทที่สื่อความหมายแบบนั้น แล้วทำจดหมายเปิดผนึกถึงมติชน นะไอ้สวต้องหยุดไหมนี่มันคือคำถามของพิธีกร แล้วลุงตู่ควรพออันนั้นคือผลการเลือกตั้งตอนนั้น
อืม
นะ แล้วก็ที่บอกว่าบ้านเมืองกำลังไปได้ดีตอนนี้คืออะไร คือผลงานของลุงไม่ใช่ผลงานของพวกมึง อันนี้พี่อู้หฤทัยพูดนะ
ค่ะ
แล้วพี่อู้หฤทัยก็โพสต์คลิปอีกคลิปหนึ่ง คือคลิปเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ค่ะ
อธิบายเพิ่มอีก
ที่ฝั่งตัวเองอยากฟัง
ว่าถูกเอาไปบิดเบือนยังไงไอ้คำพูดนั่นน่ะ
มันใช้ไม่ได้มันไม่มีจรรยา
เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยอธิบายฮะ
ค่ะ
บรรณ
เดี๋ยวลองฟังฮะ
ยกตัวอย่างเช่น บอกว่าอุไม่อยากลงถนนแล้ว หมายความว่ารัฐบาลชุดใหม่เนี่ยถ้าหากว่าอยากรับใช้ประเทศชาติเนี่ยนโยบายที่คุณทำที่คุณประกาศเนี่ยคุณก็ดำเนินการขับเคลื่อนประเทศไป แต่อย่าไปแตะหมวดความมั่นคง เกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่าคุณอย่าดูถูก ความเชื่อความศรัทธาความเคารพของคนไทยที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ประเทศชาติมันจะขัดแย้งกันอู้ไม่อยากลงถนนแล้ว
เนี่ยนี่คุณอู้หฤทัยชี้แจงเพิ่มเติม
หมายความว่าให้ประเทศชาติสงบ
ค่ะ
คุณก็สามารถนั่ง
แล้วไอ้เพจตุ๊ดรีวิวมันทำอะไรไหมมันไม่ทำอะไรเพราะมันปั่นสำเร็จไปแล้ว
เงียบ
ความสงบสุข
แล้วถามว่าใครสร้างความเข้าใจผิด
คนไทยทั้งประเทศ
นั่นอุตส่าห์ไปปั่นรักอุหฤทัยแล้วหนึ่งเอายังรักเขาอยู่ไหม
สวควร
เขาพูดความจริงแล้วว่าเขาพูดเจตนาจริงเขาคืออะไร
ขณะ
คุณเคารพเขาไหม
เขานับคะแนนกัน
คุณเคารพคนอ่านของคุณไหม แล้วคุณเคารพตัวคุณหรือเปล่า คุณถึงเขียนทีละบรรทัดออกมาแบบนี้ สำนึกมีหรือเปล่า แล้วที่บอกว่า Top News เป็นไปเสพสื่อที่ ทำให้เกิดความเข้าใจผิด รักชาติแต่เสพ Top News เลยพังพินาศท็อปนิวนำเสนออะไรบ้าง
อืม ค่ะ
ผมถามว่ากรณีค่าผ่านทางสะพานเนี่ยจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
สะพานในโครงการแสนสิริ นะ Top News นำเสนอมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งวันนี้ประจักษ์ชัดแล้วว่า Top News พูดความจริง เขาเลิกเก็บไปแล้ว ในขณะที่ไอ้เพจกะโหลกกะลาบางเพจมันเคยแตะต้องอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างนี้บ้างหรือเปล่า ถนนภาระจำยอมสะพานสาธารณประโยชน์นะ ดูถัดไปฮะ
ค่ะ
ที่เราเคยนำเสนอเนี่ยนะเนี่ย
อืม
แล้วข้อมูลหลักฐานที่เราขุดคุยมานะว่ามันเคยเป็นยังไงเรานำเสนอความจริงทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นความจริงที่เป็นประโยชน์ด้วย แล้วที่บอกว่าดูเสพ Top News ประเทศเลยพังพินาศอะไรที่ทำให้พังพินาศ
แล้วสื่ออื่นไม่เล่นด้วยนะ ประเด็นเก็บค่าผ่านทางเนี่ย
นะ และอย่างหวยเกิน80 บาท
ค่ะ
ช่องไหนนำเสนอ จนนำมาสู่การตรวจสอบทั้งระบบจนนำมาสู่
ปิดแพลตฟอร์ม
การดำเนินคดีแล้วดำเนินคดีแล้วศาลตัดสินปิดแพลตฟอร์มไปแล้ว
ค่ะ
ดำเนินคดีเรื่องฟอกเงินขยายผลต่อไปด้วย
ค่ะ
ก็ Top News นำเสนอ ขายกี่ใบปรับกี่บาท
อืม
นะดำเนินการตรวจสอบ ก็ Top News นำเสนอแล้วมันเป็นเท็จตรงไหนผมถามหน่อย พังพินาศตรงไหนติดหนี้ BTS อยู่ 40,000 ล้าน Top News ก็นำเสนอ แล้วผู้ว่ากทมที่คุณเชียร์น่ะ
อืม
ที่คุณพยายามสร้างภาพให้หลงอ่ะเหมือนกับพยายามสร้างภาพให้หลงพิธาวันนี้ ดอกเบี้ยสายสีเขียว วันละเท่าไหร่คุณรู้หรือเปล่า
อืม
กับแต่ละวันที่สร้างภาพอยู่ในวันนี้ มันเดินไปเรื่อยจนถึงวันนี้สัญญาว่ากี่เดือนจะเสร็จจนถึงวันนี้ปีหนึ่งแล้วเนี่ย
ซึ่งผู้ว่าก็ไม่ทำอะไรเลย
คุณเคยถามหรือเปล่า
ค่ะ
หรือมัวแต่สร้างภาพหลงให้คนอ่าน แล้วคดีอาญาของนักการเมืองเหล่านี้ นะที่ถูกดำเนินคดีอยู่ คุณเคยนำเสนอให้คนรู้บ้างไหม จนวันนี้เขาจะมาครองอำนาจรัฐกันอยู่แล้วเนี่ย แล้ววันนี้ใช้ข้อมูลสาดโคลน Top News เพื่ออะไร นะเพื่อที่จะด้อยค่า discredit หวังว่าจะใช้วิธีบูลลี่เนี่ย
อืม
โดยไม่ต้องตอบโต้ด้วยข้อเท็จจริงไงใครกันแน่กลัวความจริง Top News นำเสนอข้อมูลจริง แต่ไอ้พวกไม่มีปัญญาตอบโต้ด้วยข้อมูลใช้วิธีบูลลี่ไง
ค่ะ
โหดู Top News เหรอต้องเลิกเสพสื่อที่ ปลุกปั่นคนในชาติให้เข้าใจผิด มึงหรือกูทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดมึงหรือกูสร้างความเสียหายกับประเทศชาตินี่ด้วยความเคารพนะ นำเสนอเราไม่เคยไปแตะเลยนะแต่อันเนี้ยมากล่าวหาอย่าง ชนิดที่เรียกได้ว่าไร้จิตสำนึกมากอะโดยไม่มีข้อมูลอะไรแล้วดูตัวเองหอมกินความเจริญ ไม่สมเพศตัวเองบ้างเลยผมถามหน่อย นะไม่สมเพศตัวเองบ้างเหรอ ไม่ละอายกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำบ้างเหรอนะแล้วเขาแก้ข่าวแล้วข่าว fake news กกต.แก้ข่าวไม่นำเสนอด้วยนี่อย่างเงี้ย
ก็เปลี่ยนเรื่องใหม่ไปเรื่อย
ใครกันแน่ที่สร้างความเข้าใจผิดในสังคม นะวันนี้ใช้เวลานิดหนึ่งนะต้องขออภัย